โอ้ยังเดิมๆ
มาเบิ่งหัวยาวครับ
จุบจุบจุบอยู่เนาะ
หัวยาวเดิมๆหัวยาวเดิมๆโอ
เครื่องโอ้เครื่องเทอร์โบเด้อหัว้ใจมันธรรมดาเด้อ
ว่างเครื่อง ว่างเครื่อง
195เทอร์โบ
JO 7D โอ้ย
HO
HO 7D เทอร์โบ
แมน
โอ้ยมันตันแลน ไล่มันยากคือกันแล้ว
สองเผา
มันนิ่งมัน
หัวยาวในตำนานครับ
เครื่องมันก็ได้เข้ากับไปเปลี่ยนใหม่แล้วมันบ่
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
นั่นแหละ
เผาเป็นเผาของอย่าง
เข้าของ200ของอีซู200
ของอีซู200
แม่น
โอ้เครื่องพานเลยเครื่องบ่หลวมเนาะ
บ่
เครื่องดี
ตรงนี้
เอาเลยกา
ติดได้บ่ตัวนี้
มันก็มีแบตก็ติดแล้ว
โอ้
ผมไปใส่ปุ๋ยมาวันนี้แบตถอดออกหมด
แบตถอด <laughs> โอ้แบตถอดออก โอ้นี่ครับเบิ่ง
อันนี้บ่ได้เห็นยังรถคันนี้
ข้านใหญ่ดีว่ะ
ข้าง200
เครื่องลงเหลี่ยมเรียบร้อยมาครับ
ลงแล้ว
HO7D เทอร์โบ
ใส่เข้ากี่ไง
โอ้
โอ้มันแบก30กว่าเนาะตามหา36ก็มีเนาะ
เบิ่งสภาพครับนี่
ธรรมดา
หัวยาวในตำนาน
มันแบกมันน้อยได้คันนี้
น่าอนุรักษ์เลยครับนี่ รถใส่งานปกติตัวนี้มันจะเกียร์ป่ะ
6เกียร์7เกียร์ถอย
6เกียร์7เกียร์ถอย
แม่น
แสดงว่ายกเครื่องลงเลยตัวนี้
สโลว์พร้อม
ฮะ
ยกเครื่อง
แล้วไอ้อินเตอร์ตัวนี้อินเตอร์ที่ speed
สโลว์อินเตอร์
แม่น
น
ว่าก็ได้นี่เรื่องก็ได้
ี่โถ สโลว์อินเตอร์ สี่ speed นี่ ของแท้เลย
โอ้มันมีสโลว์มันก็ใส่ในไฮมันก็
มีสโลว์พร้อมมันก็สุดยอดตัวนี้
เออมันไปแบบ ธรรมดาของมันเลยนะมัน
เครื่องก็โอเคอยู่เครื่อง195โบ ไปกันได้เลย
อันนี้เขาให้ไป90,000เลยบ่ครับยังเนาะ
แม่น
นี่ครับเป็นบ่อขายครับหัวยาวตัวนี้ ใส่เผาโบกี้ใหญ่แล้ว โอ้ ครับนี่ยางดี10 เซนเลย
กีบตัวนึงห้องขายอยู่มันบ่ได้ขาย
อ๋อ
ครับ
มันคนบ้านผมก็จะซื้อได้กี่นะกันหาไว้ไปให้เขาได้
ตัวนี้บ่ดำเด้เนาะ
บ่ว่ามันยาวบ่ดำ
หัวยาวบ่ดำครับ
ว่าเขาหมู
ตัวนี้เผาโบกี้
เขาไม่นั่นว่าเขาไม่
มัน 6 ล้อ
เผาโบกี้ใหญ่
บอกว่า
บ่แม่นบ่แม่นติดกันนั่นแหละข้างๆกันนั่นแหละ
อันเอามีระบบลากพ่วงพร้อมบ่
มันระบบหลักมันซื้อแต่หัวมันใส่ก็ได้เลยเขาถอดขายได้บางหัน
อัน
ว่า
หมูแปบหมูหยังมันเขาเดินไหวบ่
เดินไปหมด
อ๋อซื้อแต่ลำโพงลากใส่ได้เลย
แม่นซื้อแต่ลำโพงใส่
โอ้มีระบบลากลูกพร้อมครับ
ไปแล้วโตแล้วอยากไป
ใส่ซื้อลำโพงใส่ได้เลย
เอา เรียนโอ้ย ว่าบ่ได้เนาะ
บ้านโอ้ติดกันบ้านติดกันนั่นแหละเขาเป็นพื้นที่ที่นี่
สองเผาครับนี่
ครับ
สองเพลาใหญ่เลยนี่ มีสโลกลางสโลอินเตอร์
นี่แหล้วสูงสิหรอกผมว่าเวลายกใส่สิบล้อมันยัง
โอ้ยสบายเลยเรื่องเรื่องยัง
ยางดี10เส้นเลย เพลาโบกี้ใหญ่ครับ
รถเรื่องว่ารถอันนี้มันง่ายสิ
ตัวตัดนั่น
เนี่ย
ผมก็สิบอก มันบ่ได้ใส่เงิน
10ล้อหัวยาวครับ
ขายแต่เขาบ่ปี
มันยามมันเป็นไข่พุ่นเนาะยามมัน
โอ้ยมันบ่เป็นง่ายดอกไข่นั่นน่ะ
แม่นบ่
เออ
นี่ครับสภาพ
แต่มันเป็นไข่ก็ไข่แต่มันบ่เป็น
โดยรวม
ครับ
เป็นจังไดแต่ก็นำอันนี้มาอันนี้อันนั้นมาอันนี้มาเต็มคือเก่า
มีระบบลากพ่วงพร้อม
เรื่องอาไฟอ้อย
เอ
จังน้อยได้
อปุ๋ยแน่กันเอาบ่ได้
ครับ แม่นอยู่ครับ
โยนให้เทื่อละ2-3 ล้านเนาะ
เห็นแต่เล็ก
เออ
มันเป็นใส่คนหลายอยู่ว่าเรารถตัดก็สิ
คัสซี่งามครับคัสซี่
แม่นอันนี้คนงานมันยังมีอยู่นะ
ครับครับ
คนงานมีอยู่คนกีบ
คัสซี่งาม
เห็นผ้าดำออกไปเบิ่งหมูผ้าดำออกไปเบิ่งหมูให้พ่อได้เด้อ ออกมาธุระกับเอาออกอยู่นี่ เอาน้ำ
อันนี้มันเป็น
แก้หมูน้ำหมูหน่อยหน่อยเอาน้ำใส่
เป็นเพลาของอีหยังครับของอีซู
หอยจูกับ 200
น้ำใส่ตัวในกรงเหล็ก
200บ่
ครับ
ตัวบุกี้ไง
บ่เฝ้าไปแก้หมูจังกลับมา
อ๋อเพลาโบกี้ใหญ่ 200นี่คือจัมโบ้บ่
มันก็พวกเขานั่นล่ะหมู
FVM ไหมเทก้า
ตัวใหญ่
FVM อ่ะ
FVM
เออ
ไอ้
คัสซี่ก็งามอยู่นี่
FVM นั่น
เอาจอขีบแบบนี้เอาจอที่ใส่มันบ่ได้แปลงอิหยังเลยบ่ครับตรง
เลยเอาตะขาที่ใส่แล้วเลย
ตรงกันเลยบ่
แม่น
อืม โอ้เฮ็ดตัวนี้เฮ็ดแต่ตัวนี้มันตรงนี้ซื่อๆ
เออใส่หมอหู้นั่นใส่น็อตตีน็อต
นี่ครับสโล
ครับครับ
อ๋อ
สโลอินเตอร์4 สปีด
อันนั้นก็ตั้งเทิงนั่นปกติเลย
แม่น
เขาให้เขาสวนบ่ต้องย้านเลย
บ่ได้ขยับอิหยังเลยตัวนี้
นี่ถู
ก็มีหูตัวนี้แหละ
บ่ได้ขยับเลย
จะแต่งใส่
ยามเอาบางคนออก
เออบ่โคตรดอก
เอานี่ตั้งใส่
เออ
บาเหล็ก
อ๋อ
กระบะเหล็ก
เอาตัวนี้เพิ่นบ่ได้ให้เด้ต่ำนี่
ของคีบ
ของติดที่
ของรถคีบตัวนี้
ขายแต่ตัวรถมันบ่
แต่จำนี่ละรถติดคีบอันนี้ก็มาหานี่ใส่เอาใส่ปั๊ม
แม่น
ใส่นี่
ปั๊มมันก็ติดมาแล้วคีบมา
ตัวนี้มันเป็นคัสซี่หยังครับ
ที่ของหัวยาวเลยล่ะแต่มันใหญ่ตัวนี้ก็ที่มันใหญ่
ตัวท็อปมัน
มันรหัสมันอีหยัง
หนึ่งสอง
ตัวท็อปของยาว
จากรหัสบ่เคยเบิ่งของเขาดอก
1 1 2
หนึ่งสองนั่นละ
อืม
แต่ก่อน
รุ่นนี้เขาบ่ให้เบิ่งรหัสกะซี่ดอก
โอ้ยขับมาหนาเงาเนาะ
เออ
แต่ก่อนมันรถไม่โอ้ยได้สองคันเรายังอยู่อยู่
เออเราก็บ่ขายบ่เป็นหยัง
เราขายแต่ว่าเราขายแพงเราขายบ่ได้
แต่จอดที่บัดนี้
แม่น
เพิ่นว่าอะไรไปเลยยังไง
แต่ว่าต่อทะเบียนไว้ได
เออต่อไว้
ต่อทะเบียนอยู่
รถเราขายคันละ30กว่าเนาะ
โอ้
30กว่าทุกหมดแล้วเนาะ
โอ้ย ฮอดปานนั้นมันก็นี่เนาะ
บ่ค่อยขายดอก
บ่ได้ขายหรอก
บอกปานไถเพิ่นตะกี้เพิ่นยังเอาไว้
เพิ่นห้องว่าอยากขาย
เออสองคัน70
จนผุ
ครับ
<laughs>
ยกดำอ้างทะเลอยู่หั่น
อืมคันหนึ่งบ่มีทะเบียน
ครับ
เออคลาสสิกคลาสสิก
ที่ผมก็ขับอยู่หั่นนะ
ป๋าเปิดเท่าใดก่อนนี่เปิดเท่าใดครับ
ฮะ ตัวใด
นี่แล้ว
20นี่วะ
20ต่อรอง
ต่อรองน้ำมัน
บ่อยากรอกกลับมาหาเพิ่น เอาลูกค้ามาเลย
กับว่าต้องซื้อจริง
เออเอามาฮอดเพิ่นบ่ได้ยากหรอก
อืม
ขายได้ขายได้
แต่ว่าเว้าถึงว่าอาวุธก็ครบมือเลย มีโล่มีซอง
แม่น
พร้อมหมดตัวนี้คันพร้อมหมดเลย
มีโล่ มีแหม เครื่องกะได้
เครื่องได้
มีสโลว์พร้อม
เอาหัวตัดมาลง
จบเลยเนาะ
พื้นเป็นเหล็กหมดเลย
อ๋อ กระบะนี่พื้นเป็นเหล็กหมดเลย
แม่น
มีบาอ้อยพร้อม
พื้นเหล็กหมด
อืม
ปุ๋ยแต่ว่านั่นถอดแบตออกกัน ไปใส่ปุ๋ยมา 300 สอบ
เออ
ใส่ปุ๋ยเจ๊กอย
โอ้ เหล็กตัวนี้
เหล็กหมด
กระบะเหล็กหมดเลย
แข็งกันนี่ หัดโซ่ท้ายอย่างเดียว บ่ได้โซ่กลาง โซ่หยังบ่ได้ใส่เลย <laughs> 30 กว่า 30 กว่านั่นแหละน่ะ
ใส่ 30 กว่าตันเลยเนาะ
แม่น
โอ้ มันก็ใส่ได้แล้ว มันบ่แม่นใหม่เนาะ
แข็งปิ๊กเนาะ อู้ คานแหม เป็นคานรุ่นของมันคือเปลี่ยนเป็นคานใหม่
เปลี่ยนคานใหญ่ คานฮีโน่
โอ้ คานฮีโน่ โอ้ สมพอมันใหญ่ครับ
คาน 3M หมดเลย สิงห์เทค
แม่น คาน 3M หมดละ
โอ้ คาน 3M
มันก็จบแล้ว มันก็
จบเลยแหละ
บ่โค้งเลยเนาะ
มันเอาลาแลนไป มันแลนนิ่ง
ใส่ 30 กว่าตันเลยมันเถาะ
แม่น
โอ้
ภาษีก็ต่อไว้อยู่ตัวนี้
ภาษีก็บ่ขาด
ขาดปีเดียว
โอ้ ภาษีขาดปีหนึ่ง
ปีเดียว
เครื่องอิหยังลงเล่มเรียบร้อย
แม่น
เครื่อง HO 7D
อันนี้เดี๋ยวผม
เทอร์โบ
แบบละจะได้ผมโทรหาที่มันก็อยากได้คักที่หรอก ถ้าเอาสาหรอกเขาขีดเขาหมด
ก็คือไหน
ผมอยู่บ้าน
เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ